ถ้าเราแม่งไม่ซื้อไป2ไม้นะ100 บาทนะแม่งโคตรเสียดายเลยทุกคน นั่นหัวร้อนไป bet 10ด้วยอ่ะ ตอนนี้เรายังแบบว่าชีวิต แคลลี่แขวนอยู่บนเส้นด้ายมากเลยนะคะคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดู ทุกคนด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ก็มาเจอกันกับแคทลี่อีกแล้วนะทุกคนแคทเล่นเว็บ Messy Blue เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำ turn ถอนขั้นต่ำ100 บาทนะคะใครที่ได้เครดิตฟรีจากกิจกรรมที่แคทแจกไปในกลุ่มในทุกๆวันจะถอนเลยหรือว่าจะเก็บไว้เป็นทุนปั่นต่อก็ได้นะทุกคน ก่อนที่แคทจะมาทำ YouTube นะคะแคทไลฟ์สดสล็อตใน TikTok มาก่อนนะแคทมีกลุ่มรวมยูทแคทมีฐานลูกค้านะคะทุกคนแคทไลฟ์ใน TikTok มาแล้ว8 เดือนนะคะ เนี่ยลูกค้าติดตอนแรกอะแคทจะอัดสาวถ้ำประมาณช่วงดึกๆนะคะเพราะว่าแคทว่างช่วงดึกเนาะแต่เห็นคนในกลุ่มแตกสาวถ้ำกันมาเนี่ยเต้าโอแตกสาวถ้ำมาเข้าฟรีแต่ว่า มาน้อยนะคะแต่อาจจะมานะถ้ำ bet หนึ่งไหลนอกเสร็จเข้าฟรี3 รอบติดนี่เลย แคทก็เลยขอมาหน่อยละกันนะคะขอตามสาวถ้ำหน่อยนะเอาใจวัยรุ่นทุนน้อยนะคะวันนี้ทุน50กับ bet หนึ่งสำหรับพี่ถ้ำเราก่อนเลยนะคะเดี๋ยวแคทจะ auto 10หมุนก่อนนะปิดโบเพื่อที่จะดูลายเกมมันก่อนนะคะโอ้โห ลายเกมดีนะเนี่ยเปิดมาก็มาดีเลยทุกคน เปิดสวยแต่อาจจะจบไม่สวยหรือเปล่านะคะ50 บาทตอนนี้เราบวกมา53 54แล้วนะ ใครทุนน้อยแคทไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ ไม่ว่าจะทุน100ทุน150จะซื้อสาวถ้ำ bet 1 bet 2แคทไม่แนะนำนะบอกตามตรง ให้ปั่นไปเรื่อยๆให้ดูลายเกมมันไปให้รอลุ้นเข้าฟรีดีกว่า ถ้าสมมุติมันซื้อแล้ว สมมติซื้อ bet 1 50 บาทแล้วเรามีทุน100หรือเรามีทุนแบบ60 70อย่างเงี้ยทุกคนคือมันเสี่ยงมากสมมติเราซื้อไป bet 1 50 บาทอะแม่งเกลือได้มา10 บาท20 บาทเรามาไหลนอกต่อแล้วแม่งไหลนอกแม่งดันไม่ไหลอีกมันมีโอกาสหมดตูดแล้วเติมใหม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นแคทแนะนำให้แบบค่อยๆปั่นนอกไปดีกว่าลุ้นเข้าฟรีเอานะคะปิดโบไหลไม่ค่อยดีเดี๋ยวแคทลองเปิดโบ auto 10หมุนมา เอ้าเปิดโบปุ๊บเข้าฟรีปั๊บทุกคน เวลาแคทไลฟ์สดอ่ะมันมีคำถามนะคะมันมีคำถามมีคนคอมเมนต์ถามว่าปิดโบกับเปิดโบมันต่างกันยังไงแคทก็บอกไม่ได้อ่ะเพราะว่าแคทก็ไม่ใช่คนคิดสูตรแคทไม่ใช่คนที่แบบว่าอุ้ยเปิดโบสี่มาดีตอนเนี้ยมันเกิดจากการที่แคทเป็นคนช่างสังเกตนี้ดีกว่า เราลองแล้วเมื่อกี้ auto 10หมุนปิดโบไหลนอกก็ไม่ดีไม่ได้ big win เข้าฟรีก็ไม่เข้าพอเรามาเปิดโบ auto 10หมุนปุ๊บมันเข้าฟรีทุกคน สังเกตกันเอานะ แคทก็ไม่ได้จะบอกว่าสาวถ้ำเปิดโบแล้วมาดีตลอดไปตลอดกาลทุกวันทุกปีทุกเดือน มันแล้วแต่วันแล้วแต่ช่วงเวลาทุกคน เราต้องจับทางเกมมันให้ถูกนะคะสาวถ้ำเข้าฟรีเกม bet 1เปิดโบ auto 10หมุนตอนนี้ได้มา68 บาทแล้วนะ เหลืออีก5หมุนคุณภาพนะคะทุกคนถือว่าได้กำไรแล้วนะกำไรเยอะมาก ไหลดีนะเนี่ยทุกคน มีวายแถว2ต่อคิวมาเปล่า คิวโอ้โหเสียดายคิวมาก ถ้าเมื่อกี้คิวมาช่อง1นะ อีก3หมุนอีก3หมุนทุกคน จ่ายไหมหรือว่าหมุนทิ้งโอ้โหน้ำเงินแถว2เสียดายมาก มาอีก36 บาทนะคะสำหรับสาวถ้ำ เฮ้ยมันมาดีนะเนี่ยมันให้ดีนะเนี่ยทุกคน สวยสวยสวยทุน50ตอนนี้เราก็บวกกันมาเรื่อยๆแล้วนะ ได้มา179 บาทแล้ว สวยเลยสวยเลย เดี๋ยวรอได้สัก200ละกันมา ถ้ามีทุนถึง200เดี๋ยวแคทลองซื้อ bet 1โอเคไหมเพราะมี200ละแล้วทรงเกมมันไหลนอกดีต่อให้ซื้อ bet 1แล้วมันให้0 บาทแล้วก็ยังเหลือ150เอามาไหลนอกนะคะ โอ้โหนึกว่าจะเข้าฟรีให้รอบ2 177หรอ หรือว่าเราจะซื้อเลยดีทุกคนไม่เอาอ่ะ แคทไม่อยากเสี่ยงวะ เดี๋ยวรอให้มีทุนถึง200แล้วกันทุกคน อีก20 บาทก็มีค่านะคะ อย่าหมิ่นเงินน้อยนะ ขอ bet 1 auto 30หมุนเลยละกันมา ตอนแรกแคทลังเลนะว่าแคทจะขยับ ไปเป็น bet 3ดีไหม แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวตัวเองแบบว่าไปลั่นมือซื้อ bet 3มาดีทุกคน <laughs> เดี๋ยวมันจะแบบว่าสูบเอานะคะ อีก15 บาทนะเร็วๆขอ200พี่ตั้ม ไหลน้ำเงินมา188แล้ว โอ้ยเขียวช่องหนึ่งน้ำเงินช่องหนึ่งอุ้ยเจมามีวายแถว3นะคะ ไหลหน้าเขียวต่อเลยดอกนี้ bet 1ไหลนอกเรายังไม่ได้ big win super mega win เลยนะ ไหลเขียวต่อสวยเลยอุ้ย ไหลนอกดีนะเนี่ยทุกคน ว่าไม่ได้นะ โอ้เมื่อกี้ตกใจนึกว่าเข้าฟรี อุ้ยอุ้ยเข้าฟรีอีกเปล่า มาไหม มาแน่สวยจัดเลยทุกคน bet 1เปิดโบเข้าฟรีรอบที่2แล้วนะคะ มา เวลาตอนนี้ที่ใครกำลังเล่นอยู่อ่ะประมาณบ่าย 3กว่าๆนะคะคลิปนี้อาจจะได้ลงตอนประมาณบ่าย 3:30นะทุกคนดังนั้นทุกคนอาจจะเห็นคลิปนี้หลังจากที่แคทลงไป1ชั่วโมง2ชั่วโมง1วัน3วัน1อาทิตย์นะคะเห็นแคทแตกสาวถ้ำมาคลิปนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนสมัครเมสซี่บูแล้วเติมเลยเล่นเลยนะคะแนะนำให้ทุกคนเข้ากลุ่มก่อนไปดูรีวิวไปดูรายเกมในกลุ่มก่อนนะคะว่ายูแต่ละคนในกลุ่มแคทลี่อ่ะเขาปั่นกันมาเขาแตกเกมไหนกันบ้างเขาเครือเกมไหนกันมาบ้างเราค่อยตามนะเพราะว่าอย่างที่แคทบอกสาวถ้ามันไม่ได้แตกให้เราทุกวันและมันไม่ได้แตกให้เรา24ชั่วโมงนะคะทุกคน ดังนั้นเข้ากลุ่มดูรายเกมก่อนนะไม่ใช่หาว่าแคทแบบว่าดูทุกคลิปเลยแต่ทุกคลิปเล่นตามไม่เห็นแตกเลย <laughs> โอ้โหทุกคนลายเกมมันไม่เหมือนกันน่ะ ลายเกมที่แคทเล่นอยู่กับลายเกมที่ทุกคนอาจจะมาเจอคลิปแคทหลังจากนี้แบบ มันอาจจะคลาดเคลื่อนไปแล้วอ่ะ หรือไม่ก็ทุกคนมาเห็นคลิปนี้ตอน5 โมงเย็นแล้ว5 โมงเย็นสาวถ้ำมันอาจจะยังแตกอยู่ก็ได้ทุกคนก็อาจจะแตกตามแคทอะไรแบบนี้นะคะ แคทพยายามย้ำทุกคลิปนะว่าให้ทุกคนเข้ากลุ่มก่อนดูลายเกมดูคนที่แตกมาในกลุ่มก่อนว่าเขาบวกเขาปังเกมไหนกันมาแล้วค่อยไปตามนะคะ ไม่ใช่เห็นแคทใน YouTube อย่างเดียวแล้วปังปังปังอย่างเดียวอะใครอยากจะดูแคทหน้าร้านสดใน TikTok ขอเกมกันมาได้เลยหน้า TikTok นะคะ ไว้เจอกันใน TikTok นะทุกคน <laughs> สาวถ้ำ bet 1เข้าฟรีรอบ2ได้มา94 บาทนะ เรามี300แล้วทุกคน มาเดี๋ยวแคทขออนุญาตซื้อแบบเปิดโบ bet 1นะคะลุยเลย ถ้าไม้นี้ซื้อไม่แตกเดี๋ยวแคทจะลองปิดโบแล้วก็ซื้ออีกสักหนึ่งไม้ละกัน ถ้ามันเกินทั้งสองไม้เลยแคทก็จะไม่ซื้อละทุกคน เพราะว่าทุน50เราค่อยๆปั่นนะคะ เราบวกขึ้นมาแล้วเราแบบ โอ้โหขยับ bet ขึ้นสูงจัดซื้อแบบว่าหน้ามืดตามัวจัดนี้เราโดนแน่ โห โอ้โห10 สตังค์30 ตังค์ ชิปหายแล้วทุกคน ชิปหายแล้ว สาวทำเวลาไหลนอกดีซื้อไม่ค่อยจะได้เลย โอ้โห8 บาท 70 สตังค์ น้ำตาจะไหลถ้ำซ้ำนะคะทุกคนปิดโบซ้ำอีก50 บาท ไรหวา เกินไปปะ ถ้าไม้นี้ไม่แตกนะ เดี๋ยวมันเจอแคทลี่แน่ bet 10กดมือแม่งเลยละกัน ทุน200นี่แหละ โอ้โหคิวช่องหนึ่งเขียวแถว3ไล่มา พี่ทำอย่าใจร้ายดิ โอ้โห โอ้โหทุกคน โอ้โห4 บาท 90 ตังค์ โอ้โห ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้ละ หัวร้อนว่ะแต่เราต้องใจเย็นๆแต่เราต้องใจเย็นๆ bet 10กดมือแม่งเลยละกันมา โอ้โห175หมุนทิ้ง เหลือ165ทุกคน145โอ้ยหมุนนี่อีกแล้ว พี่ทาม อุ้ยเข้าฟรี bet 10เหอะเหลือ100เดียว โอ้ โอ้ย bet คู่ไม่มาเลยว่ะทุกคน bet คู่ไม่มาเลยอ่ะลองไป bet คี่นะคะ bet 5 auto 10หมุนแม่งเลยมา bet 10กดมือไม่ไหลเลยนะคะทุกคนสาวถ้ามา bet ขี้นะคะ พูดแล้วก็ปวดท้องเลย bet ขี้ <laughs> คนละขี้นะทุกคน เช็คกลับมา50 บาทอีกแล้วเจโต้ อุตส่าห์บวกไป300ไม่น่าเลย โอ้ยทุกคน โอ้ย70โอ้ย bet 5เข้าฟรีหน่อยขอร้องล่ะ ขอร้องพี่ท่ามขอร้อง มันเงียบอ่ะทุกคน ไป bet 3 auto 10หมุน เหลือ38แล้วทุกคนเอ้ย ขึ้นมา40ต้องดูยอดเครดิตดีๆนะคะ เพราะว่าเรา auto เปิดโบ ถ้ามันหมุนทิ้งนี่ตังค์เราหมดมันไม่รู้ตัวได้เลยนะ มา bet 1 bet เดียวจริงหรอพี่ท่าม อ่ะ bet 1 30หมุนไปเลย วัดใจกันไปเลยถ้าหมุนทิ้งอ่ะโอ้โห23 บาท20 บาท โอ้ยใจไม่ดี <laughs> ไหล อู้หู อุ้ยเข้าฟรีอีกได้ไหม พี่ท่ามขอร้องล่ะแคทขอโทษแคทจะไม่ซื้ออีกแล้ว แคทจะไม่ซื้ออีกแล้วขอร้อง เขียวแถว2เออสวยมีวายแถว2ต่อไหลไปเลยเออไหลเคก็เอาว่า10ช่อง3เออ10ช่อง3มาต่อไหม โอ้โหอะไรวะ เฮือกลมหายใจทุกคนเฮือกลมหายใจ โอ้ยพี่ดามอย่าเพิ่งหมุนทิ้ง เข้าฟรีให้อีกเออขอร้องใครจะไม่ซื้อแล้วสัญญา โอ้พี่ดามเงียบกริบเลยทุกคน auto อีก30หมุนแม่งเลยโมโหแล้ว เฮ้ยมันเริ่มไม่ไหลแล้วว่ะ โอ้โหทุกคน โอ้โห เครียดแล้วกุมขมับแล้วตอนนี้ ถ้าเราแม่งไม่ซื้อไป2ไม้นะ100 บาทนะแม่งโคตรเสียดายเลยทุกคน นั่นหัวร้อนไป bet 10ด้วยอ่ะ ตอนนี้เรายังแบบว่าชีวิต คัลลี่แขวนอยู่บนเส้นด้ายมากเลยนะคะ โอ้เข้าฟรีอีกได้ไหม โอ้โหพี่น้ำอยู่30 บาทอย่างเงี้ยแม่งไม่ขึ้นเลย มึงกวางติงกู กูกวางติงมึงต่างคงต่างกวางติง1 ต่อ 1เสมอ <laughs> สาวทั้งมังกวางติงแคกนี่อ่ะ สาวทั้งมังกวางติงแคกนี่อ่ะทุกคนอุ้ยสวยเลยเคช่อง1มาไหมเคอุ้ยคิวช่อง1มาแน่อะไรวะ อะไรวะ ไม่เข้าฟรีเลยเหรอ จิตใจจะให้แคทอยู่ที่30 บาทจริงๆดิ bet 3มา10หมุนทุกคน ใจไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ย อย่าหมุนทิ้ง มาขึ้นมา50แล้ว กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมนะคะทุกคน เจช่อง1สวยเลย โอ้โห10แถว1แม่งไม่มีตัวไหลว่ะทุกคน bet 5กดมือหน่อยมา ไม่ไหวแล้ว เช็ดแค่โทษทีพี่ท่ามโทษที โทษทีโทษทีจะไม่ขยับ bet ขึ้นแล้วโทษทีโทษที กลับมา bet หนึ่งแล้วทุกคน เหลือ13 บาท เช็ดแค่เข้าฟรีหน่อยแต่พี่ทามเข้าฟรีหน่อยเถอะ เข้าฟรีหน่อย17 บาทสุดท้าย พี่ทาม อย่าใจร้าย เชย ไม่น่าซื้อเลยเสียดายอะทุกคน โอ้โหกันลี่ ทำไมวันนี้มันปั่นสาวถ้ำเหนื่อยจังวะ ไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ปกติคัดดูลายเกมอ่ะอย่างน้อยถ้าคัดซื้อไม่ได้มันก็ยังได้ไหลนอกอ่ะคลิปนี้เป็นอะไรไม่รู้ปั่นไม่ขึ้นสักทีทุกคน โอ้ย9 บาท โอ้ยหน้าเขียวช่องหนึ่งมาช่วยชีวิตคัลลี่ที สวยเลยเคช่องหนึ่งเคช่องหนึ่งต่อเลยได้ไหมโอ้โห21 บาท โอ้โหเมื่อกี้จะหมดลมหายใจเลย หน้าม่วงไหลมาโอ้ย คลิปนี้น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะทุกคน ยาวจิ๊บเป๋ง เหนื่อยทุกคนเชื่อคัดเถอะเชื่อคัดเถอะมีทุนน้อยอย่าซื้อต่อให้มีทุน50ปั่นไปได้300แล้วซื้อแบบคัดยังไงก็ล่วงทุกคน อะไรก็เกิดขึ้นได้นะกับสาวถ้ำอ่ะ โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าเลย48 บาท57 บาทไหลโคตรดีสวยเลย bet หนึ่งไหลนอกช่วยชีวิตนะคะเมื่อกี้เกือบหมดตูดได้มาอีก98 บาทโอ้โหเมื่อกี้เหลือ7 บาทใจตุ๊บๆต่ำๆเลยแม่มึง พอละทุกคนคัดพอละ กำไร70คัดก็เอาอ่ะ ใครอยากจะเข้ากลุ่มตามได้เลยนะคะใครจะทิ้งลิงก์ทางเข้ากลุ่มกับลิงก์ทางสมัครเว็บเมจิบูไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ